นะ
Allez.
จะแบบว่า มีชีสข้างใน เหมือนซาลาเปาอะไปเลยนะ
Kir Royal.
ฮะ
Kir.
เคียวายัน เราต้องกินอันนี้ก่อน ก่อนกินข้าวนะคะอืมนะสลัด
Je sais pas.
จะมีไข่ข้างในนะคะ
นี่เป็น
รสชาติยังไง อร่อยไหม
Ouais. เย็น
เดี๋ยวเราลองมาชิมอันนี้ดูนะ
คือเอ็กนี่จัทนี่
อืม อร่อยอ่ะ มีไข่ มีครีมอืมอันก็เป็นปลาหมึก ปลาหมึกกับหอมใหญ่ เฮ้ย c'est quoi onion เนาะ
อืม
ใหญ่สลัด อร่อยดี มันเป็นปลาหมึกนะ สลัดปลาหมึก อืม อันนี้เรากินรอบแรกก่อน เพราะว่าสั่งเป็นเมนูเนาะ สั่งเป็นเมนู เออรสอร่อยหอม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 กระเทียมไอ
Bordeaux.
ฮะ
Bordeaux, non.
อืม อร่อยไหม เนื้อปลานุ่มมาก หอม และอันนี้จะเป็นเหมือนกะหล่ำปีอะตบท้ายของหวานนะคะ นี่ค่ะ ได้ด้วยเหล้ากับกาแฟนะคะอืมทุกคน เตรียมกลับนะหมดไปร้อยเก้าสิบสองยูโรนะคะทุกคน นี่นะคะ ให้ดูบรรยากาศ ชิลๆนะคะอ่าไป้ายลุย แล้วเราก็ไปคาสิโนต่อ เพราะว่าเราเข้าคาสิโนหมดคนละร้อยยูโร แล้วเราก็มากินอาหารนะคะ แล้วเราก็กลับไปเล่นต่อค่ะทุกคน ร่มรื่นมากเลยอะเย็น Happy birthday to you <laughs> Happy birthday to you วันเกิดสามีก็ต้องให้เงินเมีย วันเกิดเมียสามีก็ต้องให้เงินเมียนะคะทุกคน ดอกไม้สวยงามมากเลยค่ะ นี่นะคะจะพาไปชมคาสิโน ดอกไม้หน้าร้อนสวยนะ ไป ไปลุยต่อ อิ่มแล้ว เดี๋ยวได้ทุนกลับมาคืนนะ <laughs> ได้ค่าอาหารแล้วจะเลิกเลย